สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกาแบรนด์ Luxury Brand เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Omega เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ unbox ให้ดูนะครับว่าตัวนี้เป็นรุ่นไหน เริ่มแรกนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องนอกของ Omega นะครับ อันนี้เป็นกล่องในนะครับ แล้วก็จะมีตัวคู่มือแล้วก็ตัวใบ warranty ของทาง Omega นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นตัวไหนนะครับ ตัวนี้จะมีใบ warranty มาทั้งหมดสามใบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ตัวนี้เราเปิดมาจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นตัว Omega Seamaster นะครับ Diver สามร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Omega Seamaster นะครับ เป็นตระกูล Diver สามร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้สีจะเป็นสี blue นะครับ สีน้ำเงินออกฟ้าๆ ก็มาพร้อมกับตัวสายยางนะครับ ซึ่งเป็นสายยางของทาง Omega ตัวนี้ buckle เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวล็อก ก็เป็นโลโก้สกรีน Omega มาค่อนข้างสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง ตัวนี้ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวโมเดลของรุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งสายเหล็กแล้วก็สายยางซิลิโคนนะครับ สายผ้าก็มี เราสามารถหาซื้อได้ทางในช็อปเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆครับ ตัวนี้เขาจะมีสกรีนไว้ด้วยว่า Omega แล้วก็มีคำว่า Seamaster นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเรือน ตัวขอบจะเป็นขอบเซรามิกนะครับ ตัว body ก็จะเป็นสแตนเลส แล้วเขาก็จะมีสารเคลือบพิเศษด้วยนะครับ ที่ระบุอยู่ตรงด้านหน้าของตัวหน้าปัด ก็จะมีความแวววาว สะท้อนสวยงามครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง auto นะครับ ก็ในรายละเอียดลึกๆนี่ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะ เพราะว่าตั้งใจอยากจะเปิดให้ดูแล้วก็ดูรายละเอียด detail ของงาน กันมากกว่านะครับ เพราะว่าต้องบอกตรงว่าคลิปของทางผมนี่ รายละเอียดของทาง ตัวเรือนหรือว่าพวกสเปคนี่จะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ ก็อยากให้ดูตัวเรือนเป็นหลักว่าความสวยงามของตัวเรือนตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับ ก็ เราจะเห็นได้เลยครับตัวพรายน้ำของเขาถ้าถ้าสังเกตมันจะเป็นคล้ายๆเหรียญขึ้นมานะครับ วางอยู่บนหน้า หน้าปัด แล้วก็เป็นลายคลื่นค่อนข้างสวยงาม ตัวนี้ออกมาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วนับจากวันที่ลงคลิปนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยังมีประกันเหลืออยู่ ปกติแล้ว Omega เขาจะมีประกัน ห้า ปีนะครับ เป็นนาฬิกาที่ ใช้งานได้ดีเลย ถ้าเราสังเกตดีๆเวลาที่แสงตกกระทบบน หน้าปัดของตัวนาฬิกาเรือนเนี่ยครับ ตัวกระจกของเขาเนี่ยเป็นกระจกซัฟไฟร์ ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองดูจะเห็นว่ามันเหมือนไม่มีกระจกอยู่ เหมือนเป็นนาฬิกาเปล่าๆที่ เป็นช่องบุ๋มลงไปแล้วก็เป็นเข็มเลยเพราะว่ากระจกเนี่ยเขามีการเคลือบสารตัดแสงได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าแบบ งานพรีเมียมมาก เพื่อนๆท่านใดอยากมีนาฬิกา Luxury Brand ไว้ครอบครองเรือนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนนะที่ทางผมก็แนะนำว่าสามารถที่จะเอามาใช้แล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างยาวนานแล้วก็ทนทานแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่เพิ่งทำมาค่อนข้างใหม่สำหรับของ omega เป็น ของ omega เองที่เป็นเครื่องด้านหลังแบบนี้ฮะ เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ เขาจะมีกลไก ซับซ้อน นาฬิกาพวกนี้ก็ค่อนข้างเป็นตำนานครับ แต่ละแบรนด์เขาก็จะมีประวัติ ของการสร้างนาฬิกาแต่ละซีรีส์ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปเบื้องต้นของ Seamaster นะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปของทาง Omega ให้เพื่อนๆดูตอนปิดท้ายนะครับว่าตัว Seamaster เนี่ยมันเป็นตระกูลไหนแล้วโดดเด่นด้านใดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ชมคลิปไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็ลองดูครับว่านาฬิกาเรือนนี้จะตอบโจทย์ของเพื่อนๆหรือไม่อย่างไร